วิธีการกู้รูปภาพที่ลบไปใน IG สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่ IG จากนั้นนะครับให้กดไปที่หน้าโปรไฟล์ทางด้านขวาล่างตรงนี้เลย เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเราได้แล้วนะครับ ให้กดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้เลือกเมนูกิจกรรมของคุณกดไปตรงนี้เลยครับ ในหน้ากิจกรรมของคุณนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาจนเจอเมนู เนื้อหาที่ลบล่าสุด เมื่อเจอเมนูนี้แล้วก็ให้กดเข้าไปเลย ต่อไปนะครับในหน้านี้เราก็จะเจอรูปภาพที่เราลบไปใน IG เนาะถ้าเพื่อนๆนะครับอยากกู้รูปภาพไหนก็สามารถกดเลือกไปที่รูปภาพนั้นได้เลย เมื่อเรากดเลือกรูปภาพได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปกดจุด3จุดตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้ไปกดกู้คืนตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็กดกู้คืนอีกหนึ่งที่ รูปภาพนะครับก็จะหายไปจากหน้าลบล่าสุดเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับลองกดไปที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเราเลย โอเคครับ รูปภาพนะครับก็จะถูกกู้กลับคืนมาแล้ว แถมข้อดีของการกู้กลับคืนมานะครับ รูปภาพนั้นจะไปอยู่ในตำแหน่งเดิม และถ้ารูปภาพที่เพื่อนๆเผลอลบไป มีการกดไลค์หรือว่าแสดงความคิดเห็นแล้ว การกดไลค์หรือว่าการแสดงความคิดเห็นนั้น ก็จะยังคงเป็นยอดเดิม ไม่หายไปไหนนะครับวิธีนี้ดีมากๆเลย ในเวลาที่เพื่อนๆนะครับเผลอไปกดลบรูปภาพใน IG เพื่อนๆนะครับสามารถกู้คืนกลับมาได้ภายใน 30 วันหลังจากเวลาที่เพื่อนๆลบรูปภาพไปเนาะถ้าเพื่อนๆนะครับไปเผลอกดลบรูปภาพใน IG ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปกู้กลับคืนมาได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ